สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ NBT North Hot Issue ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นเด่นประเด็นร้อน คุณผู้ชมจำกันได้ไหมเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนั่นก็คือไฟเนี่ยดูด ทางด้านของนักเรียนในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีเนาะก็เป็นอีกอุทาหรณ์หนึ่งที่เตือนใจให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องระมัดระวัง แล้วก็มีการป้องกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองจากการที่จะไปสัมผัสกับกระแสไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าดูดอันนี้ต้องระวังกันด้วยนะคะสำหรับการในช่วงที่ฝนตกน้ำท่วมและฤดูฝนที่มีน้ำท่วมขังแบบนี้นะเรื่องของอันตรายเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากคุณผู้ชม ทางด้านของสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ก็ได้ให้คำแนะนำว่าในกรณีที่เกิดน้ำท่วมขังนะคุณผู้ชมนะอันนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย พอมีเกิดน้ำท่วมขังขึ้นเนี่ยนะคะภายในบ้านเนี่ยก่อนที่จะน้ำที่จะเข้ามาในบ้าน พอรู้ว่าเริ่มมีน้ำเข้ามาแล้วและพื้นที่บ้านของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมเป็นประจำซ้ำซากเนี่ยนะให้รู้เลยว่าเตรียมขนสิ่งของเครื่องใช้เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นในที่สูงทั้งหมดเลยนะเพื่อความปลอดภัย ถ้าเป็นบ้าน2ชั้นแล้วก็มีสวิตช์แยกแต่ละชั้น ก็ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมถึงแค่ชั้นล่าง ให้ปลดสวิตช์หรือเบรกเกอร์เมนเนี่ยนะตัดกระแสไฟฟ้าเฉพาะชั้นล่าง แล้วก็ปลดเบรกเกอร์ย่อยเนี่ยลงให้หมดเลยนะคะ กรณีน้ำท่วมขังเป็นเวลานานก็มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยอยู่ในบ้านนะเนาะให้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชั้นบนค่ะอันนี้พูดถึงในกรณีบ้าน2ชั้นนะคุณผู้ชมนะโดยให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่าช่างไฟฟ้าที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟฟ้าปลดสวิตช์ที่ชั้นล่างให้เพื่อที่จะมีความปลอดภัย ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าอย่างไงถึงจะปลอดภัย ให้ปรึกษาเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่าช่างไฟฟ้าที่มีความเชี่ยวชาญหรือความชำนาญ เพื่อที่จะแยกวงจรชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะคุณผู้ชม กรณีบ้านชั้นเดียวทำยังไงล่ะ ก็ถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยให้งดใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาดนะคะ งดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดเลย รวมถึงห้ามเปิดปิดสวิตช์ไฟด้านในแล้วก็ด้านนอกอาคารที่อยู่อาศัยด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเกิดว่าตัวเปียก หรือว่ายืนแช่น้ำอยู่ แม้ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นอาจจะอยู่เหนือระดับน้ำก็ตาม ห้ามเด็ดขาดที่จะเอาตัวเองไปสัมผัสกับปลั๊กไฟหรือสวิตช์ไฟ เนื่องจากเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ ที่สำคัญปลั๊กไฟที่น้ำท่วมนั้น ห้ามใช้งานโดยเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชม ควรอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าหรือระบบจำหน่ายในพื้นที่น้ำท่วม รวมทั้งปลั๊กไฟแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยอย่างน้อย 1-2 เมตรค่ะ เพื่อความปลอดภัย และหากเห็นสายไฟฟ้าขาดหรือว่าเสาไฟฟ้าล้ม หรือว่าสายไฟฟ้าเนี่ยนะขาดแล้วก็แช่น้ำอยู่อย่าเลยนะคุณผู้ชมนะ เตือนไว้ว่าอย่าเข้าใกล้หรือสัมผัสค่ะ ให้รีบแจ้งไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ หรือว่าสายด่วนกฟผ. 1129 เพื่อที่จะส่งเจ้าหน้าที่นั้นไปดำเนินการแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ที่สำคัญเลยถ้าหากว่าเราพบผู้ที่ถูกไฟช็อตไฟดูดทำไงคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยต้องเป็นการดูแลกันให้ถูกทางด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพบที่ ผู้ที่ถูกไฟช็อตหรือว่าไฟดูดเนี่ยเขาบอกว่าอย่านำตัวเองเนี่ยนะหรือว่าวัตถุที่เป็นเหล็กหรือโลหะหรือเป็นวัตถุที่นำไฟฟ้าเนี่ยเอาไปยื่นให้เขาจับแล้วเราดึงมาเด็ดขาดเลยนะไม่ได้อันนั้นไฟดูดตายเลยนะคุณผู้ชมนะเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกกระแสไฟฟ้าดูดจนได้รับอันตรายไปด้วยกับเขาอีกคนนึงใช้วัตถุที่ไม่เป็นสื่อไฟฟ้าเช่นผ้า แล้วก็ไม้แห้งๆเชือกแห้งๆสายยางหรือว่าพลาสติกที่มันแห้งสนิทเนี่ยนะเอายื่นให้เขาไปจับมานะคะหรือว่าเป็นถุงมือยางหรือว่าผ้าแห้งพันมือให้หนาแล้วก็ผลักฉุดหรือบางคนเนี่ยถีบก็มีนะคุณผู้ชมนะแต่มันก็ต้องเป็นวิธีการที่ ค่อนข้างปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ตัวผู้ที่ประสบอันตรายอยู่เนี่ยหรือถูกไฟดูดอยู่เนี่ยนะพอเราช่วยเขาได้แล้วเนี่ยเขาก็จะหลุดออกมาจากตัวที่เขาจับอยู่หรือตัวของกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยพอ ที่เราสามารถนำตัวเขาออกมาได้แล้วให้โทรเรียกรถพยาบาลหรือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะหากว่าเรามีความรู้อยู่ค่ะจากนั้นอย่าลงไปในน้ำกรณีที่มีกระแสไฟฟ้าอยู่ในบริเวณน้ำท่วมขังนะคะหาวัตถุที่ไม่เป็นสื่อไฟฟ้าเนี่ยเขี่ยสายไฟออกไปให้พ้นจากบริเวณนั้นก่อนนะคะหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อที่จะดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าก่อนจึงจะค่อยช่วยผู้ที่ประสบอันตรายออกมาค่ะทั้งนี้เนี่ยหากว่าเป็นกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะคุณผู้ชมนะอันนี้คุณผู้ชมให้หลีกเลี่ยงแล้วก็รีบแจ้งไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่หรือสายด่วนกฟผ. 1129 โดยเร็วที่สุดค่ะทั้งนี้ก็ด้วยความห่วงใยนะคะจากทีมงาน NBT North NBT พิษณุโลกค่ะและนี่ก็คือ NBT North Hot Issue ในวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนนี้นะคะสัปดาห์หน้าจะมีประเด็นฮอตๆประเด็นเด่นๆอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันไปติดตามกันได้ใน NBT North Hot Issue สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ